สวัสดีค่ะพี่หนุ่มพี่โจคุณผู้ชมแหมเริ่มต้นว่าที่ของขายว่าที่ของเฮงกันเลยใช่ไหมจอยก็พาไปต่อเพราะว่าตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าขายกล้วยที่ศรีสะเกษกำลังยิ้มได้ขายดีมากค่ะนี่ยกกล้วยมาเป็นเครือเพราะว่าเขาต้องใช้เป็นแสนหวีในงานประเพณีเลยค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
เอาเร่เข้ามาจะเร่เข้ามา กล้วยสวยๆเลยจ้าโอ้ยเสียงดีสู้พ่อค้าแม่ค้าได้ไหมคะเนี่ยคือเห็นที่ต้องเปิดแผงเรียงรายกันแบบนี้แล้วนำกล้วยมาขายเพื่อจะนำไปร่วมประเพณีแซนโฎนตาที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะอ่ะถ้าเป็นพี่น้องชาวอีสานอาจจะคุ้นชินนะกับประเพณี สำหรับประเพณีนี้เนี่ยต้องมีบอกว่ามีที่มาที่ไปค่ะแซนโฎนตาเป็นประเพณีที่ได้รับอิทธิพลจากทางเขมรนะคะคำว่าแซนเนี่ยมาจากการเซ่นไหว้โดนตาก็แปลว่าบรรพบุรุษพูดง่ายๆก็คือประเพณีการเซ่นไหว้บรรพบุรุษนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าขายกล้วยเขาตั้งแผงเรียบร้อยแล้วเพื่อขายให้กับชาวบ้านถามว่าประเพณีนี้ชาวบ้านเขาเอากล้วยมาทำอะไรต่อนี่รวมตัวกันเลยค่ะแล้วเอากล้วยเหล่านี้มาทำเป็นข้าวต้มมัดนะคะ
อีสานตอนใต้
ทำเป็นข้าวต้มมัดเนี่ยต้องทำจำนวนเยอะมากๆก็ใช้ข้าวผสมกะทิผสมถั่ว
เช่น จังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ
แล้วด้านในก็ต้องสอดไส้กล้วย
มีความเชื่อว่า ในวันสารทเดือนสิบ
นี่แหละคือที่มาว่าทำไมถึงขายกล้วยได้เยอะมากๆเลย
คือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ ถึงวัน
ต้องทำให้จำนวนเพียงพอทั้งเอาไปถวายพระเอาไปเซ่นไหว้บรรพบุรุษแล้วอย่าลืมนะต้องแบ่งเอาไปแจกเพื่อนบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องด้วยค่ะเพราะเขาเชื่อกันว่ายิ่งแจกเยอะก็จะยิ่งได้รับพรได้รับความรักเยอะไปด้วยถือว่าเป็นประเพณีที่สอดแทรกกุศโลบายค่ะให้เราได้สามัคสามัคคีกันแล้วก็ได้รับความสุขจากการเป็นผู้ให้ด้วยมีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับยังไม่พอพ่อค้าแม่ค้าขายกล้วยนี่ยิ้มแก้มปริเลยยอดขายดีมากคุณผู้ชมขายดีเด่นเทน้ำเทท่าเลยนะคะ สลับมาที่ภาคเหนือกันบ้างคุณผู้ชมไปดูประเพณีก๋วยสลากหลวงอ่าต้องบอกว่าประเพณีนี้เนี่ยก็เป็นประเพณีที่สวยงามนะคะของพื้นที่ภาคเหนือดูบรรยากาศกันก่อนเลยค่ะ
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะ ไว้ใจได้กา ตาหวานหวานจะไว้ใจได้กา
นี่อุ้ยบรรยากาศแบบตะตอนย้อนพี่น้องภาคเหนือเนาะโอ้ยเห็นแล้วเราก็รู้สึกเบิกบานใจตามไปด้วยภาพที่เห็นคือประเพณีก๋วยสลากหลวงเมื่อสามปีที่แล้วก็เพราะว่าเจอโควิดเนี่ยแหละค่ะก็เลยว่างเว้นกันมาหลายปีแต่ไม่ต้องกลัวเพราะปีนี้จะกลับมาจัดอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนนะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ค่ะเป็นขบวนก๋วยสลากหลวงชาวบ้านเนี่ยเขาจะช่วยกันทำขึ้นมานะประดิษฐ์ใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ลงแรงค่ะด้วยการนำวัสดุธรรมชาติอย่างไม้ไผ่นำมาเหลาเป็นเส้นแล้วก็สานต่อกันเป็นเข่งใหญ่ๆแบบนี้ รูปร่างก็จะแปลกตากันไปเขาก็จะวัดกันว่าเอ๊ะอันไหนจะแปลกจะสวยกว่ากันค่ะก็ออกไอเดียกันเต็มที่เลยบางคนก็จะทำเป็นรูปนกยูงบางคนก็ทำเป็นรูปสับปะรดอ่ะสานเสร็จก็ใช้ดอกไม้มาตกแต่งใช้สีมาวาดลวดลายระบายลงไปก่อนที่จะเข้าร่วมขบวนแห่ถามว่าด้านในเนี่ยใส่อะไรก็จะใส่ของที่นำไปถวายพระเพราะนี่คืองานบุญใหญ่ของพี่น้องภาคเหนือนั่นเองนะคะสำหรับปีนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นบอกว่ามีชาวบ้านจะนำก๋วยสลากมาประกวดถึงสามสิบขบวนเลยใครอยู่ใกล้ๆไปร่วมประเพณีนี้กันได้นะคะจัดขึ้น ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กันยายนนี้ค่ะ จากเรื่องของประเพณีพาไปดูแม่ค้าอารมณ์ดีดีกันบ้างค่ะครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ขายของอย่างเดียวนะเพราะว่าแจกรอยยิ้มร้องไปเต้นไปแบบนี้ด้วยค่ะ
เดินมาเดินหมดแล้วมาเดินก็จะตกลงเลย รักนั่นนึงรักนั่นนึง น้อยน้อย ของเล็กมาดึงติดเอกสารรถชนเอาแน่น
มาเลยคุณผู้ชมเช้านี้ใครอยากเต้นสู้กับป้าอ่ะมาค่ะมาค่ะโยกซ้ายค่ะโยกขวาค่ะโอ้โห สุดยอดจริงๆนี่คือคุณป้าสายทองค่ะอายุหกสิบหกปีแล้วนะเป็นชาวกะเหรี่ยงขายปลาส้มอยู่ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีอือหือเห็นแล้วก็มีแต่รอยยิ้มแข็งแรงจริงๆค่ะ entertain ลูกค้าแบบสุดๆเลยร้องไปเต้นไปแม้ว่าจะพูดไทยชัดบ้างไม่ชัดบ้างไม่ใช่ปัญหาความมั่นใจกับ inner มาเต็มร้อยอยู่แล้วนี่แล้วน่ารักแบบนี้แน่นอนลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาเป็นต้องหยุดสิคะถ่ายรูปหน่อยป้าเออถ่ายรูปหน่อยเออถ่ายคลิปกันหน่อยถ่ายคลิปถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ต้องติดไม้ติดมือซื้อปลาส้มกลับไปด้วย คุณผู้ชมเชื่อไหมขายหมดเกลี้ยงแผงทุกวันเลยเออก็น่ารักสักขนาดนี้ใครจะอดใจไหวใครผ่านไปผ่านมาไปอุดหนุนคุณป้าสายทองกันได้ไปเต้นกับแกกันได้นะน่ารักมาสร้างรอยยิ้มเช้านี้ ปิดท้ายวันนี้คุณผู้ชมคะพาไปดูความน่ารักของเด็กน้อยเวลาเขาตั้งใจทำอะไรสักอย่างอ่ะน่ารักน่าเอ็นดูเนาะอย่างหนูน้อยคนนี้ค่ะตั้งใจมากๆกับการเตะบอลเป้าหมายมีไว้พุ่งชนทำยังไงดีอะให้เข้าโกเล็งแล้วเล็งอีกเล็งแล้วเล็งอีกผลสุดท้ายเป็นยังไงไปดูค่ะ
Oh no, drive no slow. Two on the dash, hit the pedal, let's go. Oh no, drive like slow. Mine's on flow, skipping rage on road. Oh no, bad thing next me. Call my phone and pop up sexy. Oh no, check my message. I saw road, hope I don't wake it. On the road like, catch me.
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้